วันนี้เราจะมาทำ challenge กันนะคะ แต่งหน้าโดยใช้ HOURGLASS ทั้งหมดเลย
ทำไมถึงใช้ HOURglass
เพราะว่าน้องลิซ่าเขาเพิ่งจะรีวิวลิปสติกที่เราใช้อยู่มานานแล้วนะคะ แล้วมันก็ทำให้แบบกลับมาฮอตขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะใช้ base primer ของ HOURglass อย่างตัว primer ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าช่วยเบลอรูขุมขนทำให้หน้าดูสว่างสดใสนะคะ มันแห้งซึมไวดีมาก ต่อมาแอมมี palette ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นตัวเก่าแล้วการลงตาใช้สีอ่อนลงก่อน
แต่งหน้าไม่เก่งก็อยากจะแต่งหน้าให้ดูเนาะถนัดที่สุดก็คือการใช้มือปัดค่ะ แน่นอนว่าพู่กันก็มีครบ
เข้ม
ป้ายเข้าไปใช้ความน่าจะเป็นเข้าช่วยค่ะ
ต่อมาเราจะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ
พยามาจากชีเกสการก้าวค่ะ
ของเขาดีอยู่แล้ว
คอนซีลเลอร์อันนี้ใช้แบบดีมาก รู้สึกว่ามันไม่ได้หนักมากนะคะ
ให้ finish look ที่ง่ายมาก ๆ เลยนะคะพูดง่ายๆว่าไม่ต้องตบแป้งทับก็ออกมาได้ ปัดแก้มนี้ก็ HOURglass คือ palette เดียวใช้คุ้มจบเลยค่ะ
ต่อไปจะเป็นการทาลิปสติก HOURglass ค่ะ
ตัวแม่อย่างลิซ่าทำต้องบอกเลยว่าแอร์ชอบมาก
ต้อง
เวลาหมุนต้องระวังนะคะ เพราะมันไม่สามารถหมุนกลับได้ เลือกสีแรกจะออก nude nude หน่อยนะคะ ที่ชอบความ matte ตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์ การให้สีติดดีมากและไม่ตกร่องด้วย ต่อกันที่สีใหม่ล่าสุดเป็นสีแดงเชอรี่ สีที่น้องลิซ่าทาให้ความฉ่ำและให้สีที่สวยมาก
เลย
ปิดท้ายด้วยอันนี้นะคะ แป้งของเขาตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาเลย จะช่วยแบบเบลอรูขุมขน
Finish look วันนี้ขั้นตอนการ makeup กับ HOURglass
ไปดูกันเพื่อนๆชอบกันไหมคะ finish look วันนี้เตรียมจะออกไปข้างนอกแล้วค่ะชั่นต่างประเทศไม่ต่างจากที่ไทยเลยแน่นอนแล้วว่าเราต้องสวมมาสก์ก่อนออก
ค่ะ เลยนะคะ
ขอเลือกเป็นมาสก์ล่องหนตัวนี้ต่อการใช้ชีวิตมาก ออกมาข้างนอกชิลๆ look ประมาณนี้ชอบกันไหมคะ คอมเมนต์กันได้นะ bye